นี่คือบรรยากาศข้างทางที่เราจะไปหมู่บ้าน <laughs> หมู่บ้านวันกอกนะครับวันนี้ทางจะเป็นแบบนี้ครับเราเอาตุ๊กๆไปนะครับวันนี้ครับ ดูครับ โอ้ ลำบากมากครับ นี่ครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเลยนะครับวันนี้เราตุ๊กๆนะครับสุดยอดไปเลยครับ <laughs> บรรยากาศข้างทางนะครับ วู้ อาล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 า <laughs>
Il y a une heure de trajet.
นี่ครับคือที่ขายของของชาวอาข่านะครับ ยังดียังดีมา อ่ากะขายดีเฮิรนมันวะมือเฮิรนวะ กะเฮิรนกะ ก็ละอิง มาซื้อที่ไหนได้ว่ามันกะขายดีเฮิรน อยู่สังสมัยยัง ใครรับพวกกันนอนรับหรอ นี่คือ shopping mall จากหมู่บ้านแอนนะครับก็ขายของที่เขาทำกันนะครับ สร้อยแหวนแล้วก็ แผนที่ทั้งหมดนะครับบางคนก็ไม่ได้ขายนะครับพอดีนักท่องเที่ยวมาไม่ค่อยเยอะวันนี้นะครับ อีอีปอกะ มาไล่ขายดูนี่มานี่ มันไหลหัวมันเนาะ
เปียกมึงจ่อยเอาเจ้าหนึ่ง
ดู เขาของจางว่าเป็นพี่น้องกันตั้งบ้านนะเจ๊นี่ซื้อของไฟกับมันใดแกเอากับ เขาพวกไอ้ซื้อเตรียมไตบุญว่าเขาว่าไปกับซื้อพี่น้องแอนเขานี่กะพี่ซื้อพี่น้องอาขาเตออีกหลายครั้งเลยนะครับ วันนี้ก็มีตังสาวอาขาสาวแอนด้วยนะครับวันนี้ครับ อ่า อาคาเลดี้อ่ะ Can make the video. อู้ตะปุ่มมันจ่อเลย อู้ยอมมือมือยอมมือมือ อาคาอุช่วยเลย I said very beautiful with the Akha traditional dress.
Oui, mais il dit qu'elle ne pousse pas. So they don't do that, they just buy and sell.
No, no, the the this one, the decoration to dive in the color to make it. This is the symbol of the Akha.
Ok,
Yeah,
Ce sont des symboles Aka.
yeah. Different from the Ang and the Ang they don't make design a lot.
Yes.
นี่ครับคือ shopping mall ของ
Can you repeat how you say things?
พี่น้องอา คาครับคือลาคือมาดิ ยินดีค่ะ นี่ขายของของชาวอาขานะครับใครๆที่มาแอวที่เนี่ยอย่าลืมซื้อของผักไปแจกสาวนะครับ ก็มีสาวแอนกับสาวอาขานะครับวันนี้ครับก็บรรยากาศสวยงามมากนะครับดูครับ นี่ครับ นี่ครับมีอะไรไม่รู้นะครับเอามาโชว์หน่อยครับก็มีผ้าถุง นี่ครับสีของผ้าของชาวอาขานะครับสวยงามมากครับวันนี้ครับ ก็มีเยอะมากนะครับดูครับตื้อนี่ครับ นี่ครับใครอยากได้อะไรก็สั่งได้นะครับแต่ว่า มันแพงนิดหน่อยครับที่นี่มันไกลกับในเมือง Keng Tung มากนะครับดูอยู่ดูครับ นี่ครับ โอ้ยอมือมือยอมือมือ
哎呀，มือไม่แห่หูแห่หอยมือแห่
อู้พลังยุมายุมายุมา
哎呀呀鸟，叫呀鸟。
อาโลโลฮังดิเตะ
เออ
สวยงามมากนะครับที่ครับ ดีไซน์ของชาวอาขานะครับก็สวยงามมากครับพอดีมันไม่มีลูกสาวผมก็ไม่ซื้อแล้ว
เออเออเส้นแต่ถามว่าเรื่องอะไร
ถ่ายภาพเลย นี่ครับสวยงามมากครับของเมทัลนะครับ
เออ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 
นี่ครับ
มีหูยาวจะนี่ดู
อู้สีมันนี่ครับเขาบอกว่าสวยงามมากครับ แต่ว่าไม่แพงนะครับแค่สองหมื่นเอง ไม่แพงไม่แพงสองหมื่นเปลี่ยนกันนะถุง
เฮ้ยย
อู้ยอมือมือพี่
มือยมือ
นี่ครับเขากำลังตกลงราคากันนะครับกี่พันกี่ร้อยเจ็ดนะครับ นี่ครับผมจะต้อง อธิบายความเป็นชาวอาขาให้ฟังพังนิดหน่อยครับตรงนี้นะครับก็ขายของบรรยากาศของข้างล่าง กระอือนะจ๊ะ
C'est beau, mais bon.
Euh...
กำลัง ราคามันแพงหรือเปล่านะครับก็
Là, comme ça, mais dans la maison.
นี่ครับมิเธอกำลังร้องเพลงนะครับ สนุกมากครับวันนี้ก็ช้อปปิ้ง Shopping mall ของเขาวันนี้นะครับก็ ร้องเพลงด้วยนะครับ นี่ครับก็เด็กๆมาจากหมู่บ้านแอนบางคนก็เพิ่งไป เอาหน่อไม้ไปขายแล้วเพิ่งกลับมานะครับชาวแอนนะครับก็ไม่เคยเห็นรถ นี่ครับรถเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย สนุกมากนะครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องชาวแอนเพิ่งกลับมาเอง
啊六，要嘛了的啊，
เอาเลยเอาเลยเอาเพียงเขาเลยเดี๋ยวได้ก็
嗯，
นี่ครับ เพิ่งกลับมาจากอะไรนี่ครับมีอะไรยังยังนี่นี่เขาอ่ะ
เขาเออเขาอ่ะ
อู้ก็สิเข้ามาเนาะ
เออเขาที่ย้อนกินเขา
อ่าเขาก็แต่ย้อนกินข้าวสู่เนี่ยซื้อมาแล้วเป็นกับข้าวมุนเนาะ น้ำเต็ม นี่ครับก็วันนี้เจอกับชาวแอนชาวอาขานะครับก็วันนี้ก็มันโชคดีมากที่มาเจอเขาเพิ่งกลับมาไปซื้ออาหารการกินมาครับซื้อข้าวมาครับ บรรยากาศของชาวอาขาขายของนะครับก็ shopping mall ข้างทางทางนั้นนะครับก็สวยงามมากครับวันนี้ครับ นี่ครับเขาก็อยากมาขายของของเขานะครับ ก็วันนี้ก็ทุ่งนาเขียวไปหมดนะครับสุดยอดนะครับบรรยากาศนี้หาไม่ได้นะครับ นี่ครับสวยงามเต้ๆครับ ยอมมือมือ
ยอมมือมือแต่โถ
นี่ครับทางที่พลังลงมาทางนี้ก็จะมี shopping mall ขายของเล็กๆน้อยๆครับสวยงามมากครับวันนี้ครับ ดูครับแม่เฒ่าชาวอาขานะครับก็มาขายของ ที่ระลึกและของฝากของเขานะครับ ไปดูใกล้ๆหน่อยนะครับ Beautiful Akha traditional dress.
ที่นั่นเอาว่าละเนี่ย
Okay. <laughs> Come on. โอ้โห มันขายยังเนี่ย ขายตองอ่ะ นี่ครับชาว this is the Akha lady for sharing the banana leaf or some how do you call that banana flower peanut exchange and maybe exchange something firewood exchange for vegetable like this.
Okay.
On l'a vu tout à l'heure, celle qui avait.